誓言落地声声，此心天地可证。
เจ้าเนี่ยนะมัน เสี่ยวฉีพ่อจะเชื่อฟังเจ้านะ ท่านอ๋อง โปรดเห็นแก่ความเป็นครอบครัวในอนาคตด้วยเถอะช่วยข้าด้วยขอรับหากว่าเกิดอะไรขึ้นกับข้าแล้วก็ท่านก็จะไม่มีพ่อตาอย่างข้านะคิดดู
ท่านแม่ทำไมพวกท่านถึงมาติ้งจริงแล้วเจ้าคะ
นะท่านอ๋องนะ
เรื่องมันยาวนะ อะไรนะ อาจารย์สั่งตายแล้ว
ใช่แล้ว ได้ยินว่าคนร้ายบุกเข้าเรือนเขากลางดึก ว่ารุ่งขึ้นพอทางการไปถึงเลือดนองเต็มพื้นเลย น่าสงสาร
ไม่ได้ เราต้องรีบไปเมืองหลวงเดี๋ยวนี้
เมืองหลวง หูหยินทำไมเจ้าถึงใจร้อนเช่นนี้
การตายของอาจารย์สางต้องมีเงื่อนงำ และเป้าหมายต่อไป ก็คือสกุลมู่
มู่
ดูเหมือนว่าข้าจะดึงพวกท่านมาพัวพันแล้ว ท่านแม่คงไม่ทราบก่อนหน้านี้ในราชสำนัก ข้ามีความขัดแย้งกับสกุลซุนเรื่องยกเลิกการสืบทอดตำแหน่ง ดูเหมือนว่าซุนหรูจะเล่นงานข้า จึงลากสกุลมู่เข้ามาเกี่ยวข้อง
หมายความว่าไง เจ้าคนแซ่ซุนนั่นช่างชั่วร้ายจริงๆไหนจะทุจริตเสบียงหลวง หาประโยชน์จากข้าตั้งหลายปียังไม่พออีกเหรอ
พูดตอนนี้มีประโยชน์อะไร เสี่ยวฉี เรายินดีเทหมดหน้าตักขอแค่ข้ามผ่านอุปสรรคได้ก็พอ
พูดอะไรเนี่ย เทหมดหน้าตักเหรอแล้วสมบัติข้าล่ะก็หมดเกลี้ยงงั้นเหรอ
จะทำยังไงได้ล่ะ เฮ้ยตอนนี้สกุลมู่ถึงคราวตกอับ ตราบใดที่เรายังไม่ตายไม่ต้องกลัวจะกลับฟื้นคืนไม่ได้
เสี่ยวฉี ตอนนี้เจ้าเป็นขุนนางแล้ว เจ้าก็ หาวิธีช่วยพ่อหน่อย ว่าพ่อจะสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้ไม่ง่ายเลยนะ
รักเงินยิ่งกว่าชีวิต
อุ้ย ยายหนูน้อยอย่างเจ้าจะรู้อะไร
เออ
ในท่านมู่ทำการค้ามาหลายปีวลีที่ว่าได้อย่างก็ต้องเสียอย่างท่านคงจะเข้าใจดี ให้หาวิธีรักษากิจการไว้ก็พอได้ แต่กฎหมายไร้ปราณีชีวิตของท่านจะรักษาไว้ได้ไหม ข้ารับประกันไม่ได้หรอกนะ
เจ้าเนี่ยนะมัน เสี่ยวฉีพ่อจะเชื่อฟังเจ้านะเอาเลยยกให้เจ้าจัดการนะ หูหยิน
อืม
ตอนที่สายตาติ้งอ๋องจ้องมองข้าน่ะข้ากลัวแทบแย่น่ะ
มองไม่เห็นเลยหาย
เฮ้ยเสี่ยวฉีนี่ก็จริงๆเลยเจอพ่อแท้ๆแต่ไม่มีมารยาทเลยว่ามาเอาแต่พูดว่ากฎหมายและความปราณี
แผ่นหมูหมักจ้าชิ้นเด็กๆอร่อยหลับสบาย
ไม่เห็นหัวพ่ออย่างข้าเลยด้วยซ้ำ เชื่อ
ข้าวเหนียวนึ่งก็มีนะจ๊ะ
ที่เมื่อกี้ทำไมท่านไม่พูด
ฮะ
หืม
นั่นก็เพราะว่าเคยข้าอยู่ใต้ฮ่องเต้แต่อยู่เหนือคนอื่นไง
ไก่ย่างก็มีนะ
ฮะ
ใครจะกล้าล่ะ
จ๊ะ